สัมภาษณ์ที่หลังนะครับ โบกไม้โบกมือหน่อยพี่
ก็ข้อเท็จจริงมันก็ประมาณนั้นก็มีไปแอบอ้างแล้วก็มีความเสียหายทางภาพหนึ่ง หลายล้านแล้วก็มีผู้เสียหายหลายคนนะครับก็มีเรื่องของการหลอกลวงการลงทุน
อ๋อกราฟขึ้นไปอยู่ข้าง
นี่ตรงนี้ นี่ได้ได้อย่างเงี้ย
บางกล้องเหรอ
ได้ไหมฮะ
ได้ไหม
ครับ
ได้ครับผม
ได้ได้ได้โอเคนะ
ไม่เดี๋ยวถามเอาเอาเอาตากล้องแป๊บนึงเฟรมได้หรือเปล่า
ได้ได้ได้ ไปไล่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็เอ่อเข้ามาแจ้งความเนื่องจากมีคน เอ่อก๊อปปี้รูปนะครับ แล้วก็เอาไปใช้สร้างโปรไฟล์ใหม่ นะครับในใน Facebook ใน TikTok แล้วก็ ไลน์ ด้วยนะครับ เอาไปใช้แอบอ้างนะครับเอ่อ เรียกว่าเอาไปแอบอ้างแล้วก็หลอกหลอกคนให้โอนเงินนั่นแหละนะครับ โดยใช้เอ่อรูปของผมนะครับ ก็ทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็ความเข้าใจผิดครับ
ครับผม
ค่ะซึ่งจริงๆมูลค่าความเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะตอนนี้ที่แบบว่ามีการเช็คได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอ่อ เอาเท่าที่ทราบแล้วกันนะฮะเท่าที่ทราบก็ ที่มีคนไลน์มาบอกหรือว่าทักเข้ามาในเพจ Official เนี่ยก็มากกว่า ยี่สิบ คนนะครับ แล้วก็ ยอดที่ทราบเนี่ยมีตั้งแต่สองหลักหมื่นไปถึงหลักแสนนะครับ แต่ว่า ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่ายอดมากหรือว่ายอดยอดเยอะหรือยอดน้อย แต่ว่ามัน มันเป็นเงินที่ไม่ควรมีใครเสียให้กับการหลอกลวงอะฮะ
ค่ะในความเสียหายค่ะคุณทนายเราสามารถเอาผิดหรือว่าในเรื่องของคดีอย่างไรได้บ้างคะกับประเด็นที่เกิดขึ้นในครั้งเนี้ย
ครับผม ครับครับก็ตอนนี้ก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับสองส่วนก็คือทางของคุณทิติวัฒน์เองที่ถูกเอารูปและเอาชื่อนามสกุลด้วยแล้วก็บางครั้งก็จนถึงเอารูปภาพของครอบครัวหรือตัวอ่าไปหลอกลวงนะครับก็อันนี้เป็นความเสียหายทางเราที่เป็นการนำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบนะแล้วก็อีกอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายที่ถูกหลอกลวงนะครับผมก็เป็นการเอาเงินของเขาไปด้วย
อืม อืม
มันเขาทำงานกันเป็นระบบครับผมเป็นอ่าแทบจะแทบจะเนียนเลยแล้วก็คนที่ไม่ได้ติดตามตัวตนจริงๆก็อาจจะหลงเชื่อได้ครับผมก็ยังไงก็อยากให้ระวังกันนิดนิดนึงเลยว่าเราไม่มีการให้โอนเงินเข้าบัญชีใครบัญชีหนึ่งครับผม
ลักษณะการหลอกลวงนี่เป็นลักษณะแบบไหน
อ่าโดยรวมผมสรุปให้นะมันจะมีอยู่สามประเภทใหญ่ๆนะครับประเภทแรกคือเอารูปเอาชื่อไปแล้วก็ไป ปลอม account ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเฟซไลน์หรือว่า TikTok นะครับก็เขาก็จะเข้าไปทักส่วนตัวเลย
ครับ
อันนี้ประประเภทแรก แล้วก็เริ่มทำการหลอกลวง ประเภทที่ สอง ก็คือทำเป็นการตั้งขึ้นไว้ แล้วก็มีหน้าม้ามีการทัก ต่างๆ แล้วก็ดึงกันเป็นกลุ่มเข้ามา ส่วนอย่างประเภทสุดท้ายเนี่ยคืออันนี้จะเนียนแบบว่าค่อนข้างที่จะจับผิดยากก็คือมีการโทรไปแล้วแอบอ้างว่าเป็นอ่าขอพูดชื่อเลยคือ TikTok Thailand บ้างอะไรบ้าง แล้วทำการ phishing คือหากดูคลิปคลิปนั้นคลิปนี้ครบ เขาก็จะโอนเงินให้ ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาท เริ่มค่อยๆ หย่อนเข้าไปเรื่อยๆ
โอนโอนให้จริงด้วยนะ
สุด โอนให้จริงด้วยครับ
โอนให้จริงก่อนนะครับ
ใช่ครับ ก็เป็นการ phishing ไป เสร็จปุ๊บก็เริ่มมาอ้างว่าอ่า TikTok Thailand ได้ cross ได้ร่วมมือทำกับทางโค้ชเบียร์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการลงทุน และทีนี้เขาก็จะอ้างไทม์ไลน์ในเรื่องของที่เรากำลังไลฟ์สดสอนฟรีอยู่พอดี
ครับ
เขาก็เลยเชื่อค่อนข้างเชื่อว่าเป็นตัวจริง พอเป็นตัวจริงปุ๊บเขาก็เริ่มแบบว่าเอาบอกว่ามีแคมเปญพิเศษ เฉพาะคนในกลุ่มนี้
อืม
โอนเงินเข้าบัญชีพิเศษจะพากันได้เงินต่างๆ ครับท่าน
อืม
โค้ชเบียร์ค่ะกระบวนการที่มันเกิดขึ้นเราจะทำอย่างไรเพื่อออกมาเตือนภัยได้มากกว่านี้ไหมคะเพราะว่าเราเชื่อว่าก็ยังต้องมีเหยื่อที่ต้องหลงเข้าไปเชื่ออีกเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือต้องบอกว่า ที่มาเนี่ยนะครับก็คือต้องการให้คนรู้แหละนะครับว่า ถ้าจะติดต่อเนี่ยยังไงควรติดต่อที่เพจ Official หรือว่าไลน์หลักเท่านั้นเลยไม่ควรจะ ไม่ควรจะไปเชื่อว่ามีการทักไปการเป็นการส่วนตัวคือเข้าใจนะฮะว่าแบบ รู้สึกเหมือนกับเอ่อเป็นคนสำคัญเนาะ
ครับ
มีการทักมาส่วนตัวได้พูดคุยกับโค้ชโดยตรงซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมไม่มีการทักส่วนตัวใครนะครับติดต่อผ่านช่องทาง Official เท่านั้นนะฮะ
อ่านี่คือช่องทางจริงนะฮะ
อ่าโอเค
หน้าตาช่องทางจริง
นะครับ
จริงที่เกิดที่ที่สามารถติดต่อโค้ชเบียร์ได้
ใช่ครับ
ที่ติดต่อได้ก็คือตามตามนี้
อันนี้คือช่องทางจริงทั้งหมด
ใช่ครับสามารถ walk in
ช่องทางจริงทั้งหมดครับ
มีอะไรบ้างอะคะ
ได้ด้วย มีอันนี้อันนี้
ก็จะมีเพจที่เป็นเพจทิติวัฒน์ Trading Coach นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะนะฮะแล้วก็เพจ Indie Trader เป็นของสถาบันนะครับก็ เปิดมาเก้าปีแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ส่วนตัวผมนะฮะก็เอามาให้ดูว่าเนี่ยส่วนตัวเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มีตัวเอ่อ Verify ของ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนสถาบันที่ตั้งก็มีเรียบร้อยนะครับอยู่เอ่อเลียบด่วนรามอินทรานะฮะ
แล้วก็ ซี บี ซี
คือ
อธิบายถึงการเทรดนิดนึงได้ไหม
ครับ อธิบายถึงการเทรดแล้วฮะเอาอย่างนี้แล้วกันคือพักหลังเนี่ยจากที่เราเทรดกันอยู่นะแล้วก็มีคนทักเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่ามีการทักมาต่อว่าด้วย
ครับ อืม
โดยคิดว่าการเทรดกลายเป็นสแปมหรือเป็นสแกมเมอร์ไปเรียบร้อยแล้วจริงๆการเทรดหรือการลงทุนมันเป็นเรื่องจริงนะครับ มันเป็นเรื่องจริงนะแต่ว่าการที่คุณไปเจอคนที่เขาเป็นมิจฉาชีพเนี่ยเขาเอาเรื่องพวกนี้ไปหลอกนะครับตลาดการเทรดจริงๆมีหมดแล้วครับทั้งตลาดหุ้นตลาด Forex ตลาดทองคำเป็นตลาดจริงทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าคุณไปเจอตลาดจริงหรือเปล่านะครับ และโดยส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่คนที่มีความโลภแหละคือเรามีกันทุกคนแหละนะหาเงินนะ ก็จะหาทางที่ง่าย หาทางที่ง่ายในการได้กำไรได้เงินโดยที่คิดว่า ลงเงินอย่างเดียวนะครับ แล้วก็นั่งรอเพื่อให้ได้กำไรกลับมานะครับ ซึ่งก็จะพาคุณไปสู่ วงเวียนของการโดนมิจฉาชีพหลอกโดนแชร์ลูกโซ่หลอกโดนการระดมทุนที่ผิดกฎหมายหลอกเข้าไปนะครับ โดยการโดยโดยการใช้ประโยคที่คลาสสิกอ่ะคนชอบนะฮะอย่างเช่น
ครับ
การันตี
อืม
นะฮะรับประกัน
อืม
นะฮะปันผลแน่นอน ซึ่งถ้าการลงทุนจริงๆ ถ้ามันไม่มีความเสี่ยงมันไม่ใช่การลงทุนนะฮะจำไว้เลยนะครับคน
จากกรณีที่เกิดขึ้นกับโค้ชเบียร์ค่ะ
ครับ
เราสามารถเจาะไปหาต้นตอที่เขามาหลอกลวงผู้บริโภคได้ไหมคะหรือว่า
ก็คงต้องฝากทาง
ครับผมตอนนี้
สืบสวนกลางแล้วนะฮะ
ใช่ครับตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ได้รวบรวมลิงก์นะครับรวบรวม ยู อาร์ แอล ตอนนี้กำลังเช็ค ไอ พี นะครับค่อนค่อนข้างที่จะเช็คไปแล้วก็รับอ่าท่านก็รับปากมาว่าก็จะรวบรวมคดีครับเป็นคดีชุดเดียวกันหากมีผู้เสียหายอะไรยังไงก็ให้ติดต่อมาทางเพจทางเราก็จะประสานงานให้ทางโค้ชเบียร์ก็มีการอำนวยความสะดวกเพื่อที่จะให้ผู้เสียหายได้รับการยุติธรรมนะครับผม
บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าสถาบัน Indie Trader คืออะไร อยากให้อธิบาย
โอเค เอ่อตัว Indie Trader Academy ตั้งมาจากเอ่อการที่ผมเห็นโอกาสในการเทรดและการลงทุนนั่นแหละครับ แล้วก็ ส่งต่อความรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Technical Fundamental นะครับ เรื่องของ Mindset ในการลงทุนทั้งหมดเพื่อให้ เพื่อให้โอกาสกับคนที่สนใจการลงทุนนะครับ หรืออยากจะหารายได้เนี่ยได้มีความเข้าใจในตลาดที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีวิธีการที่จะเทรดเพื่อที่จะสามารถสร้างกำไรหรือว่าผลตอบแทนให้กับตัวเองได้เองนะครับ
ครับ
สมมติว่าถ้าใครสนใจที่อยากเรียนรู้ในเรื่องการเทรดแบบถูกวิธี
ครับ
ช่องทางที่ถูกต้องคือ
ก็ช่องทางที่ถูกต้องอ่ะชัวร์ <laughs> ติดต่อที่ Official Page นะครับ ตามนี้นะเพจ Indie Trader นะครับ หรือว่าเพจทิติวัฒน์ Trading Coach ก็ได้นะครับ หรือถ้าให้ชัวร์จะก็
Walk in ก็ได้
walk in ไปที่สถาบันได้เลยนะครับ
Walk in เลย
อันนี้ชัวร์แน่นอนนะครับ อีกทริคหนึ่งที่จะแบบ เขาเรียกว่าป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ถ้าเขาบอกว่าทักไปส่วนตัว ผมคุยส่วนตัวเนี่ย คุณขอวิดีโอคอลก็เลย นะครับ ง่ายมากเลยนะฮะถ้าคุณถ้าเขาไม่คอลกับคุณก็คือจบฮะนะฮะ
แล้วบัญชีที่โอนเราไม่
อันนั้นก็
ไม่ไม่ไม่มีการให้โอนเงินอยู่แล้ว
อ่าโอเคทั้งแล้วก็ยืนยันแน่นอนว่า Indie Trader ไม่ได้มีการเรียกระดมทุนหรือให้โอนเงินให้กับทางสถาบันหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ เป็นการเทรดผ่านโบรกเกอร์นะครับ ตาม step ขั้นตอนที่ถูกต้องแน่นอนนะฮะ
ค่ะอยากฝากเตือนอะไรกับผู้บริโภคที่รู้สึกว่า มองการลงทุนเป็นเรื่องที่ง่าย
อืม
แต่ก็โดนหลงผิดกับมิจฉาชีพอะไรเงี้ย
อ่ะโอเค ทีนี้ผมต้องบอกว่าผมเข้าใจนะว่าเอ่อคนเราทุกคนต้องต้องหาต้องหาเงินหารายได้แหละนะครับ ไม่ว่าจะเพื่อ วัตถุประสงค์อะไรนะฮะดูแลครอบครัวหรือดูแลตัวเอง หรืออยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย แต่ก็อยากจะเตือนให้มีสตินะครับ ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยที่เราไม่ต้องลงลงมือทำอะไรเลยนะครับ และสำหรับคนที่เสียหายไปแล้วนะสำหรับคนที่เสียหายไปแล้วโดนหลอกไปแล้ว อาจจะไม่กล้าพูดหรืออะไรยังไงทักมาที่ เพจหรือเพจของสถาบันได้เลยนะครับ ผมก็จะ provide ตัวคอร์สเรียนให้ฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่เสียเงินไปแล้วนะ เพราะว่าถือว่าช่วยเหลือกันไปตามนี้ครับ
นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขออนุญาตเสิร์ฟนะ
มีอันนี้เพจปลอมอันนี้ปลอม
อ่า
คุณเบียร์ถืออันจริงไว้ก็ได้ค่ะแล้วอันปลอมให้คุณทนาย
อ่ะ เดี๋ยวเราอย่าไปสลับกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้บัญชีปลอมดังกว่าผมเยอะแล้วฮะ
มองกล้องนะคะ เอาลงเลยปะ ค้างไว้ก่อนนะคะ คุณทนายยกขึ้นให้เข้าคุณดูนะ
อีกรูปนะคะหนึ่งสอง